โอ้โหน้าเล็กเพิ่งได้ เสื้อรุ่นมาฮะนะ เป็น เสื้อรุ่นงูดินเจ็ดเจ็ดหรือว่าพยาบาลทหารเรือรุ่นที่เจ็ดสิบเจ็ด เนี่ยสองตัวฮะ สีน้ำเงินกับสีแดง ราคาตัวละ สองร้อยเก้าสิบเก้าหรือว่าสามร้อยนั่นเองนะ เดี๋ยวเราจะใส่ไปงานเลี้ยงรุ่นที่ วังยาง สุพรรณบุรี ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ เรามาดูเนื้อผ้ากันหน่อยฮะนะ ก็เป็นยี่ห้อวาริกนะฮะ เล็กใส่เบอร์ แอล สั่งมาสองตัวฮะนะ มี สีน้ำเงินกับ สีแดง ก็สวยทั้งคู่ฮะนะดูลายของเขาเนี่ย ก็เป็นเสื้อคอปกนะสีล้วนก็น่าจะ ใส่ไปได้ แทบทุกงานนะฮะ ใส่เล่นใส่เที่ยวนะ ได้ทั้งนั้นใส่ เล่นกีฬาก็ได้นะ เดี๋ยวจะลองใส่ดูครับ ลองใส่ดูแล้วโอ้โหเนื้อผ้าแบบ สบายมากๆเลยฮะนะ เนี่ย ใส่แล้วสบาย เบาสบายเย็นสบาย ถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะ รุ่นนี้ รุ่นเจ็ดเจ็ดนะฮะ เสื้อสีแดง อันนี้ไม่มีกระเป๋านะ เดี๋ยวไปดูสีน้ำเงินว่าจะมีกระเป๋าหรือเปล่านะเรามาดูกันเนี่ย ตรงนี้ ปักคำว่างูดินเจ็ดเจ็ดเห็นไหม เนี่ย เท่ไหมฮะ สุดยอดเลย ก็เป็นเสื้อคอปกนะ ใส่สบายนะเนี่ย เล็กใส่เบอร์ แอล พอดีเลยนะนะ เดี๋ยวไปลองดูเสื้อสีน้ำเงินเป็นยังไงบ้าง ลองมาใส่แบบวัยรุ่นวัยรุ่นนิดนึงนะ ใส่หมวกไปด้วยใส่แว่นไปด้วย เป็นไงฮะ โอเคฮะ เนี่ยใส่ไปเลี้ยงรุ่นแบบเนี้ยเท่ๆฮะนะ ให้ดู รุ่นเจ็ดเจ็ดเป็นไงฮะ ลองสีน้ำเงินบ้างก็โอเคฮะเบาสบายสวยงามสีก็ถือว่าสดสวยงามมีกระเป๋าด้วยฮะสีน้ำเงินเนี่ยนะ มีกระเป๋านะแต่สีแดงไม่มีกระเป๋า โอ้ ใส่สบายจริงฮะนะ เดี๋ยวดู มีปักไหมนี่มีปักงูดินเจ็ดเจ็ดด้วยนะ ออกเป็นสี ฟ้าฟ้านะ มันก็จะตัดกับสีน้ำเงินเห็นชัดเจนฮะงูดินเจ็ดเจ็ด เป็นไงฮะ สวยงาม ก็ถือว่าใส่ได้แทบทุกงานนะ คุ้มฮะคุ้มนะโชคดีที่น้าเล็กสั่งทั้งสองสีเลยนะ ตัวละสามร้อยบาทนะ ก็ถือว่าเป็นรุ่น limited เลยนะเพราะว่า รุ่นเจ็ดเจ็ด ก็มาอีกสไตล์หนึ่งนะ เป็นไงฮะ ใส่ยังไงก็ยังวัยรุ่นอยู่ฮะ <laughs> นี่ฮะป้ายรุ่นเจ็ดเจ็ด เด็ดเลย นี่แหละฮะ เสื้อ รุ่นเจ็ดเจ็ดนะปีนี้ที่จะไปเลี้ยงรุ่นกันที่ วังยางสุพรรณบุรีนะ เรารักกันที่ ที่สุพรรณบุรีเจอกันนะนะ เพื่อนๆอย่าลืมนะอย่าพลาด ใครที่ยังไม่สั่งเสื้อ รีบสั่งซะ สวยซะขนาดนี้ นะ ยอมได้ไงพลาดได้ไง อืม